ชมพู่อารยาแหวกอกอึ๋มแซ่บสุดพลังแต่แคปชั่นแม่ทำเบรกแรง เป็นเบอร์หนึ่งเรื่องแฟชั่นจริงๆสำหรับซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยา ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรหรือแต่งตัวแบบไหน ก็มักจะพูดถึงอยู่ตลอดแถมยังมีคนเอาไปแต่งตัวตามไม่น้อย อย่างล่าสุดก็เพิ่งออกมาอวดลุคสุดเซ็กซี่ในเดรสปาดไหล่แหวกอกอึ๋มกระแทกตา ก่อนที่แฟนๆจะโฟกัสไปที่ความแซ่บความขาว ความอึมฟาดสุดพลังไปมากกว่านี้ สาวชมพู่เองก็ได้เบรกแฟนๆด้วยแคปชั่นว่า ก็คือให้โฟกัสที่เมคอัพ งานนี้เลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวเพียบ อาทิเช่นสวย อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่แฮชแท็กต้องกลับมาแล้วนะคะแม่ชม เอาแล้วแม่กลับมาทวงบัลลังก์คืนแล้ว สวยแบบตะโกนจนเจ็บคอ จุดโฟกัสมีหลายจุด สวยฟาดมาก นอกจากนี้ยังมีคนทักเรื่องบันไดวนที่เจ้าตัวทำให้เป็นโลเคชั่นในการถ่ายรูปที่ดูคล้ายกับโรงแรมหรูที่ไปพักทุกครั้ง ที่ตอนร่วมเทศกาลเมืองคาน จนอดคิดไม่ได้ว่าแม่ไปร่วมงาน บันไดไว้เห็นบันไดนึกว่าแม่ไปคาน ซึ่งสาวชมพู่เองก็ได้ตอบว่าเหมือนไหม เรียกได้ว่าแซ่บไปทุกลุคจนลืมโฟกัสทั้งแคปชั่นทั้งหน้าสวยกันไปเลยนะคะ